หมดปัญหาในเรื่องของสายสั้นอีกต่อไปครับ และมีความแรง เก้าพัน รอบด้วย โอ้โห คุ้มมากเลยครับ ช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมมาแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่าช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมจะมารีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมแทบจะทุกวันเลยครับ วันนี้เรามาดูในเรื่องของปัตตาเลี่ยนมีสายแล้วกันนะครับ ที่ความแรงให้มาถึง เก้าพัน รอบเลยนะครับผม โอ้โห อันนี้ไม่ได้แบบว่ากะคาดคะเนพูดไปเองนะครับ ก็ถือว่ามาจากโรงงาน เก้าพัน รอบเลยตามกล่องนะครับ แล้วก็มีสายยาวมาให้ถึง ห้า เมตรนะครับผม โอ้โห คุ้มมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบแบบเอาสายไปต่อไปอะไรเนี่ย ไม่ต้องดัดแปลงทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าทำมาจากโรงงานเลยนะครับ ฟันรองก็จะเป็นพรีเมียมเลยนะครับผม ฟันรองได้ถึง หก เบอร์เลยทีเดียว โอ้โห คุ้มมากเลยนั่น ในราคาไม่ถึงพัน พร้อมมาในฟันเฟสสองชั้นด้วย โอ้โห นะครับ คุ้มเลย คนที่ชอบไถราชการหรือไถทรงทหารตำรวจนักเรียนนี่เกรียนเกลี้ยงเลยนะครับผม อยากบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ฟันเฟสสองชั้น สายยาว ห้า เมตรอีกต่างหาก โอ้โห สายยาว ห้า เมตร ตัดกันไปเลยครับ เหมือนเล่นคอนเสิร์ตเลยนะครับผม <laughs> แล้วก็ความแรงถึง เก้าพัน รอบ เรามาดูที่ฟันรองกันก่อนนะครับ ฟันรองจะเป็นแบบให้มาแบบพรีเมียมนะครับ พรีเมียมก็หมายถึงว่าจะเป็นแบบกิ๊บล็อกนะครับผม แล้วก็จะมีความแน่นหนาขึ้นมานะครับ ก็จะมีความแน่นหนาขึ้นมา เพราะว่าจะเป็นฟันรองแบบกิ๊บล็อกนั่นเอง ก็เป็นเหล็กกิ๊บล็อก เวลาใส่เข้าไปก็จะดังแก๊บแก๊บนะครับ แล้วก็มีมาให้ถึง หก เบอร์เลยนะครับ ส่วนมากปกติปัตตาเลี่ยนแต่ละรุ่นก็จะแถมมาแค่ สี่ เบอร์นะครับ แต่รุ่นนี้เอาไปเลย หก เบอร์เลยนะครับ พร้อมสายยาว ห้า เมตรนะครับ แล้วก็จะมีขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันจักรหยอดฟันแล้วก็แปรงปัดทำความสะอาด แต่รุ่นนี้มีสายก็จะมีที่ปรับความแรง ความค่อยความแรงนะครับ ปรับความแรงลดความแรงอยู่ด้านข้างนะครับ สายยาวให้มา ห้า เมตรนะครับ ไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไปเสริม ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ความยาวนี่โอ้โหนะครับ ห้า เมตรก็ลองดูแล้วกันนะ ห้า เมตรก็ถือว่าตัดลูกค้านั่งอยู่ระดับ ห้า เมตรเรามาตัดนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบสายยาวๆนะครับ ปัตตาเลี่ยนมีสาย รุ่นนี้จะให้มาเป็นด้านหลังเป็นสีเงินเงินนะครับ ด้านข้างจะออกเป็นสีบอลนะครับ ส่วนใต้ท้องปัตตาเลี่ยนก็จะเป็นสีดำสลับกันสวยงามมากเลยครับ สายยาว ห้า เมตรอย่างที่เห็นนะครับ ก็มาจากโรงงานไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ที่เราทีนี้เรามาดูที่ฟันกันครับ ส่วนฟันปัตตาเลี่ยนเราทำการลับคมให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องไปทำเพิ่ม ไม่ต้องไปลับคมเพิ่มเลยนะครับ ก็เอาไปถึงก็ใช้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นฟันเฟดสองชั้นครับ เพราะว่าฟันเฟดสองชั้นก็หมายถึงว่า ตัดทรงนักเรียน ราชการทรงทหารตำรวจอะไรแบบนี้ครับ เวลาเราไถมันก็จะเกลี้ยงนะครับ เห็นไหมครับ ฟันด้านบนจะเป็นสองชั้นสลับกันนะครับ แล้วก็ฟันด้านล่างก็จะ แบนนะครับ หมายถึงว่ามันบางไม่หนาเหมือนฟันตัดขึ้นทรงนะครับ เวลาไถ ไถเกรียนหรือตัดไล่เฟดอะไรแบบนี้ มันก็จะ เห็นผลในการเกลี้ยง เกรียนดีกว่านะครับ การปรับฟันสำหรับช่างที่ไม่ชอบตัดไล่เฟดก็ไม่ต้องไปปรับลงแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้แบบเดิมนะครับ เพราะว่า ไม่มีในเรื่องการใช้ในเรื่องของตัดเฟดนะครับ หรือว่าช่างใหม่พ่อบ้านแม่บ้านก็ไม่ต้องไปปรับลงนะครับ ก็เอาไว้เหมือนเดิมก็ตัดปกตินะครับผม ถ้าเราปรับลงก็ผมก็จะมีตอผมยาวขึ้นนั่นเองก็ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับลงก็คือ การปรับฟันลงก็จะมีจากที่เกียนเกียนเกี้ยงเกี้ยงก็จะมีตอผมยาวขึ้นมานิดนึง ก็แค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่ต้องไปปรับลงนะ ครับสำหรับพี่ๆมีคำถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็มาย้ำกันอีกนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นนะครับ ดีเบอร์นะครับผม รุ่นปัตตาเลี่ยนดีเบอร์มีสายยาว ห้า เมตร ความแรงให้มา เก้าพัน รอบเลยนะครับ ในราคาไม่ถึงพันนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ